สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ในช่อง Bushi Happy Toys Channel วันนี้ผมมีของเล่นอันใหม่มานะครับ ชื่อว่า Human Body Model นั่นเองนะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษมาใหม่นะครับ เป็นใครไปดูกัน นะครับวันนี้นะครับ แขกรับเชิญพิเศษของผมชื่อว่าพี่แบมนั่นเอง
สวัสดีค่ะ ชื่อแบมนะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำของเล่นนะคะ ชื่อว่า Human Body Model นะคะ เป็นไงคะบูชิ
มาไปดูกันเลยครับ
โอเค
<laughs> เดี๋ยวนะครับมันเป็นมาแบบนี้ครับ อันนี้มันต้องต่อ
เรามาประกอบเลย
มันต้องเอามาประกอบ โอเคหมดแล้ว
โอเค
โอเค รู้สึกเหลืออันนึง มันนะ
หมดแล้ว
ยัง
ม้ามอยู่ไหน ม้ามหาย ม้ามหายไปไหน
อยู่ในกระเพาะไง อ๋อนี่ไงโอ้โหกระเพาะบังจริงๆด้วย กระเพาะบังอยู่
ไหนวะ
เมื่อกี้มันอยู่ใต้กระเพาะอ่ะ มันอยู่ในเนี้ย มา ครับก็ว่าอยู่หายไปไหน นี่นะครับนี่
นี่นะคะ ก็คือ ประกอบเสร็จแล้วนะคะ มันก็คือจะบอกอวัยวะใน ร่างกายของเรานะคะ
ร่างกาย
แต่ว่าก็คือเป็นในหุ่นยนต์นะคะ เขาก็จะบอกว่ามีอะไรบ้างนะ
หุ่นยนต์
บูชิพูดซิมีอะไรบ้างจำได้ไหม
Okay.
อ่ะ นี่ มีซี่โครงนะครับ แล้วก็มีปอดสองข้าง แล้วก็มีหัวใจนะครับ
นี่เอาให้ดู ปอดสองข้างอยู่ตรงไหน
ปอดสองข้างตรงนี้ ข้างในของปอดสองข้างนี้ก็มีหัวใจอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ ก็หัวใจนะ ก็จะทำหน้าที่แบบสูบฉีด เลือดของเรานะคะ ในร่างกายแล้วก็ไหลเวียนเลือดเนาะ แล้วก็ปอดเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการฟอกอากาศนะคะ เลือดเสียเลือดดีเนี่ยก็จะฟอกเข้าไปนะ เข้าไปที่หัวใจแล้วก็ ที่ปอดเนาะ แล้วก็ พวก
และที่ตับล่ะพี่แบม
ที่ตับเนี่ยเขาก็จะแบบ เป็นพวก จะช่วยในเรื่องของเสียด้วยนะ เวลาเราทานยามากเนี่ยก็คือตับก็จะทำงานหนักด้วย เพราะว่ายามันจะเข้าไปที่ตับนะ
อุ้ย
แล้วก็กระเพาะเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะ ก็คือเอาไว้ในการย่อยอาหารเนาะ ลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ก็จะช่วยในการดูดซึมอาหารเหมือนกันเนาะ แล้วก็ออกมาที่ทวารหนักนะคะ เป็นอุจจาระ แล้วก็กระเพาะปัสสาวะเนี่ยก็คือเป็นที่ที่เก็บน้ำปัสสาวะของเรานะคะ
Okay.
แล้วก็ตับอ่อนนะ ก็อยู่ในตับนั่นแหละ เป็นอันเล็กๆนะคะ ที่ออกมาจากตับอ่อน แล้วก็มีท่อน้ำดีด้วย ใช่ก็
โอ้โห ว้าว แล้วม้ามช่วยอะไรครับม้าม
ม้ามเนี่ยก็จะเป็นแบบอวัยวะหนึ่งอยู่ตรงนี้นะ
ม้าม
ม้ามช่วยอะไรอ่ะทุกคนต้องไปหานะว่าม้ามช่วยอะไร
คุณหมอของเราก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่
<laughs> จำไม่ได้แล้วนะคะก็ประมาณนี้
เดี๋ยวลองใส่กลับนะ
โอเค
เมื่อกี้พี่แบมเล่นกระแทกแล้วไส้ไหลออกมาเต็มเลย อ่ะแล้วซี่โครงมีไว้ทำไม
อันนี้ก็จะ อยู่แล้วนะป้องกัน อวัยวะข้างในเนาะแบบว่าไม่ให้มันโดนนะคะก็คือมันจะเป็นเหมือนเกราะป้องกันก่อนนะก็คือ อวัยวะเนี่ยมันจะอยู่ข้างในก็คือถ้ามีอะไรมันก็จะผ่านซี่โครงไปก่อนนะอันนี้ก็จะช่วยป้องกันอย่างเงี้ย กระดูกแข็งๆแบบนี้นะคะ
โอเคครับ
ไม่ให้มันแบบโดนทำลายง่ายนะ
แล้วเขาก็แถมแหนบมาให้ด้วยนะครับ เผื่อเราคีบยากก็จับดึงออกมา แต่ติดซี่โครงนะครับ
ใช่ก็ประมาณนี้ค่ะ
นี่ ให้ดูก่อน แขนกับขาเราก็ต้องต่อเองนะครับ
เราก็จะมาลองถามคำถามบูชีบ้างดีกว่าสัก2ข้อนะคะ อย่างเช่น เอาง่ายๆก่อนเลยกระเพาะอาหารเนี่ยมีหน้าที่ช่วยอะไรคะ
ย่อยอาหารครับ
ใช่
ย่อยอาหาร
แล้ว ปอดล่ะ
หายใจสูบเลือดจากหัวใจครับ
อารมณ์แบบว่าปอดจะช่วยแบบฟอกอากาศเนาะไหลเวียนเลือด เลือดเสียเลือดดีเนาะเข้าปอดแล้วก็เดี๋ยวจะช่วยฟอกอากาศนะคะเรากระเพาะปัสสาวะมีหน้าที่ทำอะไร
สองข้อ เอาไว้ปัสสาวะออกมาครับ
เอาเป็นแบบ เป็นที่เก็บน้ำปัสสาวะเนาะ
อ๋อ
ใช่ก็ถ้าเรา แบบเต็มเราก็จะรู้สึกปวดปัสสาวะใช่เราก็จะฉี่ออกมาใช่
โอเค
ค่ะ
ถ้าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้อีกให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมสองคนด้วยนะครับ สวัสดีคร
คั่ะ
บ